หนึ่ง สอง สาม
เอาครับ มื้อนี้อ้ายแจ้สบายสบายออกงานอีกแล้วครับมื้อนี้
หลังจากบาดเจ็บ
หลังจากบาดเจ็บ มื้อนี้ได้ตุ้มครับ ได้ตุ้มมาใส่กุ้งสามอัน เพิ่นว่าอยากกินก้อยกุ้ง เพิ่นว่า มาเบิ่งมันสิได้หลายบ่ เหยื่อมื้อนี้เป็นยังไง
ห้ำ
ห้ำตกปลา
หลังจากไปตกปลามาครับ
เหยื่อตกปลาครับ เหยื่อห้ำตกปลามาใส่กุ้ง
เข้าคือกันครับ มันเหม็นเหรอ
มันเหม็น กุ้งมักเหม็นๆ ลองเบิ่งเข้าหลายบ่ ผมอยากใส่ตรงครับ ใส่ตุ่ม
ไปครับ
ไปครับ ฮอดหมายเด็ด เรียบร้อย อีกอันหนึ่งครับ อีกอันหนึ่ง
หลังนี้ โอ้ จะเสีย
รอชมผลงานมื้ออื่นครับ ว่าสิได้กุ้งหลายบ่
พอได้ก้อยบ่
พอได้ก้อยบ่ครับ วันนี้เมือครับวันนี้ อันที่เราย่างเป่งๆ นี่บ่แม่นหยังนี่ครับ
ไปเถียงกับตะปู
ไปเถียงกับตะปูมา นะครับ พี่น้อง ถ้าเบิ่งมื้ออื่นเช้าครับผม